ครับจะเปลี่ยนไดสตาร์ทกันนะครับ TOYOTA COROLLA AE101 นะครับนี่ครับ อันนี้ที่ทำการเปลี่ยน ถ่านนะครับ แปลงถ่านไปแล้วนะครับ อาการ ที่ซื้อมามือสองเริ่มเสื่อมแล้วครับใช้ได้2 ปีเสื่อมแล้วครับเลยเอาของเก่ามาใส่นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงถ่านไปแล้วนะครับ ครับเรามาดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับจุดนี้ ที่เรากระทุ้งกันเมื่อวานนะครับ อยู่ข้างใต้ เดี๋ยวมาถอดหม้อแบตขั้วหม้อแบตออกก่อนนะครับ ถอดขั้วหม้อแบตนะครับ ประแจเบอร์13ขั้วลบ ครับเอาเรียบร้อยนะครับเอา ผ้าหุ้มไว้นะครับเดี๋ยวไปโดน อันอื่นช็อตได้นะครับ เดี๋ยวมาทำการถอด ไดสตาร์ท เดี๋ยวมาถอดยางหุ้มนะครับขั้ว เป็นสายกาวแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ เนี่ยเป็นยางหุ้ม เนี่ยครับ เห็นหรือเปล่าผมแพนกล้องไม่เห็นนะครับ มืด อยู่จุด นี่ครับจุดนี้ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็น หัวน็อตนะครับ เนี่ยหัวน็อตตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ครับ อย่ามาขายออกกันนะครับตัวนี้ ตรงนี้ผมชี้เนี่ย ประแจเบอร์ 12นะครับ ตรงนี้ นี่ครับก็ตรงนี้เนี่ย นิ้วผมเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้เลย จุดดำๆเนี่ย เห็นแล้วป่ะครับนี่ครับ มือผมล้วงไปอยู่ข้างใต้ นี่ ไม่เห็นนะครับมันมืด ผมขันออกเดี๋ยวผมเอา น็อตออกมาหนูเบอร์12นะครับเนี่ย ชิปออกแล้ว วางหน้ารถ ก็ดึงสายไฟนะครับออกมา นี่ครับสายไฟ นี่ตรงมือผมเนี่ยครับเนี่ย ครับลักษณะแบบนี้ เนี่ยไอตัวยึดตรงนี้อีก2ตัว ที่อยู่ข้างในเครื่องนะครับเนี่ยอยู่ด้านนี้ ครับซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ และด้านล่างอีก1ตัวอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวถอดก่อนนะครับ มาถอดน็อตด้านล่างนะครับซึ่ง อยู่ใต้เพลา ใกล้ๆติดเพลาขับนะครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ครับ วางไว้ที่โต๊ะครับลูก นี่ครับตัวนี้ที่ผมชี้ครับโปรเจคเตอร์ผมดึงออกแล้วเนี่ยตัวนี้ ครับก็จะมี2ตัวอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาทำการ เอาไดสตาร์ทออกนะครับ จะออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตอนนี้ครับ ส่งภายในกันนะครับเป็นยังไง ภายในผมไม่เห็นเหมือนกันนะครับนี่ครับ ไอ้ที่สวมไดสตาร์ทเข้าไปนะครับ นี่ผมไม่เห็นเหมือนกันผมเอากล้องมือถือ ล้วงเข้าไปนะครับส่องดูนะครับเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ เดี๋ยวออกมาดูกัน ครับ นะครับมาถึงขั้นตอนการใส่นะครับไดสตาร์ท ครับ ล้วงเข้าไปใส่ข้างใน ครับนี่ครับมาแจคาอยู่ใส่ได้ไป โอ้ยเข้าไม่ได้ครับโอ้ยเข้ายากเมื่อกี้ผมออกมาไงไม่รู้เนี่ย ลวกเข้ามาไง ช่องไม่มีช่อง ราคาเข้าไปแล้ว พลิกก่อน ครับ ตีลังกาหนึ่งตลบ นี่นะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็ขันน็อตตัวบนยึดไว้ก่อนนะครับ ให้ตรงเบ้า นี่ครับนี่นะครับ
พดแล้วไอ้ฟิวไปไหน
ไม่รู้กัน โอเค มาเรียบร้อยครับขอบคุณครับ นี่ครับผมก็ใส่ไปแล้วนะครับยึดน็อตเนี่ยไอตัวบนไว้ก่อนนะครับล้างไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำการขันให้แน่นก่อนนะครับ ครับจากนั้นก็ไขตัวที่สองด้านตูดนะครับ ตัวที่สองด้านตูดนะครับเนี่ย ด้านตูดตรงใต้ เพลาขับเนี่ยครับเนี่ย ยัดเข้าไปเนี่ยตรงนี้ นะครับขันเข้าไปเลยเนี่ยน็อต ยาว ขันเข้าไปแล้วนะครับ ทำการขันเข้าไปแน่นๆนะครับน็อตมันยาวอยู่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ จากนั้นขันตัวล่างเสร็จแล้วก็มาไขตัวบนยึดให้แน่นเลยนะครับ ครับขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาเสียบ connector ที่ปลดออกนะครับ สองเส้นนะครับเนี่ยครับ นะครับ ไหนตัวนี้ครับ เสียบเข้าที่เดิม ไหนเอ่ย มันมีกันอยู่ นะครับเสียบเข้าที่เดิมกดเข้าไปครับ ก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ใต้ตัวคันเร่งนะครับเนี่ย นะครับ เสียบไปดังแก๊ก นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาขันไดสตาร์ทด้านตูดนะครับ สายกาวที่เราปลดออกนะครับ สองเส้นนะครับ ครับใส่ connector ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ สองเส้นที่แกะออกเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ตรงมือผมเนี่ยผมใส่เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นก็ มาใส่ขั้วแบตเตอรี่ที่เรารื้อออกกันนะครับ
ป้าแต่อันชื่อไอ
นะครับ
อินซีดีไม่ดี
สวมเข้าไปเลย
ดูปานสู้ไอ้กบไม่ได้
นะครับ การขัน ให้แน่นนะครับให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรา จะลองสตาร์ทดูนะครับ ใส่แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้วแบตเตอรี่เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูนะครับครับมาลองสตาร์ทกันจะชึ่งทีเดียวติดไหมครับ เรียบร้อยครับติดนะครับ และอันจบคลิปนะครับ เปลี่ยนไดสตาร์ท TOYOTA COROLLA นะครับโปรดช่วยกด กระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่อง Ta aoi Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ